ต้นนี้ สิรอดบ่รอดเนาะนี่เนาะ โอ้ยโค่นก็บ่บ่ออกใบเลย ผิดพลาดอย่างไงพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับหูเท่าบ่ถึงการเอาเคมีมาใส่ จากที่ ก็คิดว่าสิไล่แมงซื่อนึกว่ามันสิบ่แห้งรุนแรงขนาดนี้ก็แค่ใส่แค่บ่กี่ฝานึงครับ นี่ก็แห้งไปเลยครับ เหี่ยวลงไปเลยออกใบมาอยู่แต่ แห้งครับใบร่นโอ้ตายครับผมว่า ผิดพลาดแล้วพี่น้องเอ้ย ผิดพลาดทางเทคนิคอย่างไงโอ้หญ้าเอากับเอาบ่ทันครับบาดนี้ นี่ครับบักขามกำลังสิใหญ่ ตายอยู่ประมาณถ้าตายก็ คิดว่าประมาณหกต้น ครับ สวัสดีครับ มาพบพ้อกันอีกคือเก่าพี่น้อง มาแก้ปัญหาที่ปลายเหตุเนาะครับเนาะปัญหาจากที่ ความประมาทผิดพลาดของผมนี่แหละครับ เอาสารเคมีเขามาใส่ในสวนเนาะ ซึ่งมันเป็นสารที่สำหรับฆ่าแมลง อ่า แต่ว่ามันก็เฮ็ดให้ยอดของบักขามนี่ครับ นี่ครับ ยอดของบักขามนี่ไหม้ครับซึ่งตอนที่กำลังตอนพ่นน่ะมันกำลังแตกแตกยอดอ่อนแบบนี้ครับนี่ แตกใบอ่อนแบบนี้ครับ ซึ่งผมคิดว่า เอ่อแมลงมันมากินยอดเนาะกินจนแบบว่าแห้งแห้งแบบนี้เลยแหละครับแต่ บ่แม่นกินแบบแห้งกินจนมันบ่บ่เหลือใบเลยแต่ว่ามันบ่แห้งแบบนี้ พอเอายาฆ่าแมลงมาฉีด ก็เฮ็ดให้ยอดบักขามนี่ ไหม้ครับเพราะว่าช่วงนั้นฝนบ่ตกแดดร้อนฮะ ยอดไหม้เบิดเลยครับ บักขามกำลังสิออกลูกออกผลนี่บักขามอายุประมาณสองปีกว่าๆเนาะครับเนาะโอ้ ก็เกิดความผิดพลาดอย่างใหญ่เลยครับ ก็เฮ็ดให้ชะลอชะลอการเจริญเติบโตของต้นไม้เนาะครับเนาะ ก็ตอนนี้ก็มาแก้ปัญหาก็คือ ผมตัดสินใจตัดยอดถิ่มทั้งเบิดเลย ครับง่าใดที่มันแห้งนี่ อ่าผมตัดยอดถิ่ม จากยี่สิบห้าต้นก็ เอ่อ คิดว่าบ่รอดหรอกครับนี่ ต้นต้นแบบนี้คิดว่าบ่รอดครับบ่ขึ้นครับเพราะว่า พอมันเจอสารตัวนี้มันน่าจะเอ่อต้องการน้ำเพราะมันดูดเอายาที่มันอยู่น้ำใบนี่ ก็แสดงว่าซึมลงไตหากแล้วครับเนาะ อาจจะซึมลงถึงโคนครับเพราะว่า เอาเล็บจิกเบื้องนี่คือแห้ง ลำต้นนี่แห้งเลยครับ นี่ครับเป็นอุทาหรณ์ฝากถึงผู้ที่กำลังสิปลูกหรือว่าปลูกแล้วครับ นี่ครับบางต้นก็คือผมยอมตัดถิ่มให้มันโป่งใหม่นะครับให้มันแตกใหม่เพราะว่า บางต้นนี่ถูกแค่ยอดคือ ยอดตายลงแต่ว่าเหลือโคนอยู่ แต่นี่ก็ถือว่าจักสิรอดบ่รอดครับนี่ แต่ว่าชิ่งตัดถิ่มก่อนครับ ตัดปลายถิ่มเบิดเลยเพราะว่าปลายนี่แห้งใหม่เบิดเลยครับนี่ กรอบ สุมไฟได้ครับ เกิดจากความประมาทผิดพลาดของผมอย่างไงเลย ครับ ก็คือคุ้มคุ้มเอาหญ้าบ่ได้พร้อม ก็คิดว่าเสียใจอยู่ครับแต่ก็เฮ็ดจังไดมัน ได้ผิดพลาดไปแล้วเนาะ นะครับย่อม ย่อมตัดเอ่อ ต้นที่ตัดแบบนี้น่าสิบ่รอดหรอกครับคิดว่าแต่ก็ผมก็ห้าสิบห้าสิบครับวัดดวง ตัดปลายถิ่มเบิดให้มันโป่งใหม่ ต้นต้นแบบนี้ก็ ก็รุ่นเอาครับว่าสิรอดบ่ก็เหลือใบอยู่สองสามงาเนาะ จุ่มมันสีครับนี่ โอ้ มีผลหลายดีครับสารเคมีตัวนี้ นี่ครับเฮ็ดให้ กิ่งบักขามอ่อนๆนี่แห้งใหม่ลงไปเลยครับนี่ ใหม่เบิดเลยกรอบ ผมก็บ่คิดว่ามันสิแห้งปานนี้เนาะใส่ประมาณสองฝาต่อน้ำ ยี่สิบลิตร มาพ่นกับมาพ่นตอนกลางคืนครับ พ่นกับพ่นโปรยๆต้นที่มันตายที่มันเหี่ยวเร็วนี่มันเจอหนักแดเพราะว่าผมอาจจะเผลอโค่นเนาะ เอ่อ พ่นโค่นมัน เนาะ พ่นเข้าไปมองโค่นครับ ก็มารุ่นเนาะครับพี่น้อง ก็ผู้ใดมีขอแนะนำดีๆก็แจ้งข่าวมาหน่อยเด้อครับขอความรู้นะ ผมก็มือใหม่เนาะ นี่ครับ เสียใจบักขามต้น กำลังยังไงต้นนี้นี่แห้งลงถึงรากแล้วครับราก ต้นนี้โยกต้นโยกแล้วครับนี่ต้นนี้ นะครับ ย่อมตัดทิมเลย หญ้าก็เอาบ่ทันครับบ่มีเวลาเลยมีงานประจำพร้อมเนาะ นะครับต้นนี้ก็เสี่ยงคือกันแต่โคนยังมีใบอยู่ ผมก็ชิ่งตัดยอดทิมก่อนเนาะ นี่ครับโอ้นี่ก็ต้นใหญ่ครับนี่ ย่อมตัดทิมเหลือแต่ ต่อไว้นะครับตัดทิมเลย นะครับ อาการก็คือ แห้งไปเลยครับพี่น้อง นี่ครับ แห้งคือบ่มีน้ำมาเลี้ยงเลยครับ หรือว่ามันอาจสิหลายปัจจัยประกอบกันช่วงเดือนที่แล้วนี่แห้ง แห้งคักฝนบ่ตกเลยครับ ต้นนี้บ่ได้ตัดมา ต้นนี้เลยครับ แต่ก็บ่รู้ว่าสิรอดบ่ มาลุ้นกันเอาพี่น้องนี่ครับ เอ่อสารเคมีตัวนี้เฮ็ดให้ยอดมันไหม้ครับดำ เปลี่ยนสีครับนี่ครับ ตัวนี้สีดำ แห้งไปเลยครับ แห้งไปเลย นี่ครับ แต่ว่าลงมานี่ก็ยังเขียวอยู่ก็มีรุ่นอยู่ครับซุ่มนี่ ผมก็ เป็นประสบการณ์ ราคาแพงของผมครับเนี่ย กะว่าอีกปีกว่าๆก็ได้เก็บออกลูกออกผลแล้วก็คือสิ นี่ครับต้นนี้ใหญ่ก็ต้องยอมตัดถิ่ม ครับ เหลือแตะกลางครับพี่น้อง จากบักขามที่ว่าแนมกับมา ครับต้นนี้ก็ยอดใหม่เบิดครับแต่ก็เหลืออยู่เหลือใบอยู่ เพราะว่าฟังนั่นที่ฟังที่ฉีดไปเนี่ย ผมมันสีขอนถังเนาะมันอาจจะถือหน่อยแต่ว่าฟังนี่เริ่มต้นฉีด ถือเต็มๆครับนี่ ยอดใหม่แห้งเขาไปด้วยครับกรอบใหม่เกียมเข้าไปเลยครับนี่ ก็ยังเอายาคาเลยนะครับ ครับกับ ฝาก แนะนำข้อมูลแชร์ประสบการณ์นะครับ แต่อินทผลัมก็ฉีดแต่บ่เป็นหยังครับนี่ อินทผลัมผมก็ฉีดมือนะ ก็บ่เป็นหยัง อาจจะเป็นคนละอย่างกันครับ โอ้หญ้า คักอีหลี อินทผลัมก็มาฉีด กำลังงาม กล้วยก็จักสิ ยั่งให้บ่พี่น้องเออมันแรงคักครับน้ำก็บ่ได้ มาขึ้นใส่ตัวนี้น่าสิตายเบิดครับ มะละกอก็ ตาย ตายครับบ่มีน้ำครับปลูกบ่ได้ดอกครับบ่ได้ดูแลครับพี่น้อง ขนาดสระยังสิแห้งเลยครับนี่ ถ้าบ่ท่อน้ำไหลลงก็เรียบร้อยแล้วครับ ก็บ่รู้ว่า แก้ปัญหามาถูกทางบ่ถ้าบ่ลองเสี่ยงก็บ่รู้ครับก็ต้องยอมตัดถิ่มนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวก็ อาทิตย์หน้ามีเวลาก็สิมาตัดหญ้าครับ ช่วงนี้ก็ปล่อยไปก่อน เข็ดเลยครับสิบ่เอาสารเคมีเข้า สวนอีกเลยเป็นอันขาดเลยครับสิใส่แต่ปุ๋ยคอกปกติก็ใส่แต่ ปุ๋ยขี้ควายเนาะอยู่คอกอยู่แล้ว ก็ถือว่าได้ผิดพลาดไปแล้วครับผม ก็ถือว่าผิดพลาดไปแล้วพี่น้อง ที่เขาบอกว่าก็ต้องยอมตัดนิ้วเพื่อรักษาแขนนะครับเนาะ นี่ก็คือต้องตัดยอด เพื่อรักษาโคนต้นร่องเบิ่งว่ามันสิหายบ่ อินทผลัมงามงามครับ นะครับ นะครับจากต้นใหญ่ๆต้นนี้ ก็ถือว่าชะลอการเจริญเติบโตของต้นไม้อีหลีครับนี่ครับพี่น้องเบิ่งยอดด้วยครับ นี่ครับยอดดำใหม่ครับ ยาตัวนี้ แห้งครับ ผมก็ คิดผิดไปนิดหน่อยพี่น้อง แม่งกินมันก็ยังขึ้นอยู่ดิยอดแต่ว่าเอายามาฉีดนี่คือ ยอดหายเบิดครับพี่น้อง เสียใจอยู่ครับ ที่สูญเสียกับประมาณเจ็ดต้นครับที่นับเบิ่ง สู้กันไหมครับพี่น้องครับฝากเป็นกำลังใจด้วยครับ กดติดตามกดแชร์หรือว่า มาแชร์ประสบการณ์กันครับผม สวัสดีครับ